ตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็ถามมาค่ะว่าหวานไปเอาวิตามินมาจากไหนมาขายแล้วนำเข้าไทยยังไงแล้วไปรู้จักกับโรงงานได้ยังไงแล้วเขาผลิตแบรนด์ให้กับเจ้าอื่นไหมเผื่อสนใจอยากจะไปผลิตบ้างโรงงานที่ผลิตวิตามินให้หวานอยู่ประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะพอดีว่าเรารู้จักกับเจ้าของโรงงานแล้วก็พี่ชายของเจ้าของโรงงานเป็นเพื่อนสนิทกับเราและก็กลายมาเป็นหุ้นส่วนกับหวานที่นำเข้าวิตามินมาขายในไทยนี่แหละค่ะโรงงานนี้เปิดมาแล้วสิบแปดปีนะคะเขาผลิตแบรนด์ให้กับร้านขายยาทั่วยุโรปเลยค่ะก็จะมีประมาณ สองพัน กว่าร้านขายยาที่นำวิตามินจากบริษัทนี้ไปขายแล้วก็ส่วนมากจะเน้นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะตอนแรกหวานก็ไม่คิดว่าจะทำหรอกทุกคนแค่งานร้านอาหารก็ล้นมืออยู่แล้วแต่เจ้าของบริษัทเขาได้มาชวนหวานทำค่ะเพราะว่าเขาเคยไปออกงานวีต้าฟู้ดที่เมืองไทยมาสองครั้งแล้วงานจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะบริษัทของเราชื่อว่าฟาร์มานัทจูได้ไปออกบูธที่นั่นสองปีซ้อนแล้วและเขาก็เห็นว่าตลาดอาหารเสริมที่เมืองไทยเติบโตมากๆเลยแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากยุโรปค่ะส่วนมากจะมาจากญี่ปุ่นหรือว่าจากจีนจากเกาหลีซะมากกว่าเขาก็เลยมาลองพูดกับหวานหลายครั้งมากเลยอยากจะเอาผลิตภัณฑ์ของเขานำเข้าที่ไทยบ้างแล้วเขาก็เอามาให้เราลองใช้ค่ะเราก็ใช้กันทั้งครอบครัวเลยทุกคนแล้วหวานก็ขอเข้าไปเป็นร้อยกล่องเลยนะปีนั้นเอามาแจก เอฟ ซี ที่เมืองไทยพอเห็นว่ามันโอเคเราก็เลยเริ่มลองขายที่ยุโรปเลยค่ะผลิตภัณฑ์ของบริษัทจะมีทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวแต่หวานจะคัดมาเฉพาะสิบห้าตัวค่ะที่มันขายดีๆแล้วก็ได้ผลดีแต่ก่อนจะขายทางบริษัทเขาก็ให้เภสัชกรประจำบริษัทนะคะมาให้ความรู้กับหวานก่อนเขาก็มาถึงที่ร้านเลยค่ะทุกคนเพราะว่าความที่หวานก็ไม่ค่อยมีเวลาเขาก็จะมาสอนว่าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรตัวไหนทานด้วยกันได้บ้างคนมีโรคประจำตัวอะไรทานได้ทานไม่ได้ส่วนตัวที่หวานคัดมาก็จะมีเป็นบำรุงผมแก้ผมร่วงเร่งผมยาวอีกตัวก็จะเป็นบำรุงข้อเข่ากระดูกปวดข้อปวดเข่าหรือว่าใครมีปัญหาวัยทองเหนื่อยง่ายไม่กระฉับกระเฉงอยากบำรุงสมองเราก็มีค่ะส่วนตัวนางเอกอีกตัวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือคอลลาเจนนี่แหละค่ะทุกคนช่วยบำรุงผิวช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าให้ผิวสวยหน้าใสผิวแข็งแรงเวลาผิวเราแข็งแรงออกแดดก็จะไม่เป็นฝ้าเป็นกระง่ายค่ะแล้วก็มีอีกหลายตัวมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี รวมนะคะช่วยบำรุงร่างกายบำรุงสมองช่วยให้เรากระฉับกระเฉงหรือไม่ก็จะเป็นโอเมก้าสามเป็นแมกนีเซียมทุกคนค่ะวิตามินทุกตัวบริษัทเรามีหมดเลยค่ะแต่ตอนนี้ที่หวานนำเข้าไทยได้สำเร็จนะคะก็จะเป็นคอลลาเจนบำรุงผิวส่วนอีกตัวก็จะเป็นวิตามินบำรุงผมแก้ผมร่วงนี่แหละค่ะส่วนตัวอื่นๆก็กำลังจะตามมานะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอย.แล้วก็ขั้นตอนศุลกากรอยู่ค่ะกว่าจะนำเข้าไทยได้เราใช้เวลาหนึ่งปีเต็มค่ะทุกคนเพื่อพิสูจน์เอกสารอะไรหลายๆอย่าง โรงงานมีมาตรฐานไหมสินค้าทุกอย่างเป็นอันตรายไหมผลิตจากอะไร และแล้วเราก็ทำได้สำเร็จค่ะได้เลขอย.เรียบร้อยแล้ว หวานใช้ความพยายามศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทุ่มเทให้กับวิตามินพวกนี้มากๆเลยนะทุกคนขอบอกว่าดีจริงคุ้มจริงค่ะ ถ้าใครได้ใช้แล้ว รีวิวจากพี่ๆที่ซื้อไปแล้วที่ยุโรปก็มีให้มาทุกวันเลยทุกคน เข้ามาดูรายละเอียดแล้วก็รีวิวจริงจากลูกค้าที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เปิดตัวในไทยมาได้สองเดือนหวานนำเข้าที่ไทยได้ล็อตที่สามแล้วนะทุกคนขอบอกว่าเห็นเงียบๆอย่างนี้แต่ส่งไม่หยุดนะทุกวัน ถ้าไม่ดีจริงหวานก็คงไม่กล้าลงทุนลงแรงขนาดนี้หรอกค่ะทุกคนของไม่ดีขายครั้งเดียวมันก็ไม่มีใครซื้อแล้วใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าของดีขายแล้วขายอีกค่ะ สนใจสั่งซื้อทักแชทมาได้เลยนะคะส่งทุกวันทั่วไทยแล้วก็ทั่วยุโรปด้วยค่ะ
แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าทุกอย่างเนี่ย ทำจากกล่องเอยตัวแคปซูลเอย
แต่ถ้าใครอยู่ยุโรปจะมีหลายตัวให้เลือกนะคะทุกคนส่วนขบวนการนำเข้าที่ไทยเราจะต้องไปติดต่อที่อย.
ผลิตจากฝรั่งเศส แล้วโรงงานที่ผลิตเนี่ยมีมาประมาณสิบแปดปีละ
ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ติดต่อศุลกากร
แล้วราคานะคะหนึ่งกล่องนี้เนี่ยจากพันหกเก้าสิบ
แล้วก็ติดต่อบริษัทชิปปิ้งที่จะนำเข้าให้เราค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าหวานทำคนเดียวคงไม่สำเร็จหรอกค่ะ
เหลือพันสี่ร้อย สามสิบหกบาทเท่านั้น
ถ้าไม่มีกัลยาณมิตรที่ดี
ใครเห็นตะกร้าตอนนี้เนี่ย ตุนได้ตุนเพราะว่าโปรแบบนี้เนี่ยไม่ได้มาบ่อยๆเนอะไม่ไม่ไม่มีบ่อยๆแน่นอนค่ะแล้วก็ราคานี้พิเศษเฉพาะกับไลฟ์กับคุณเคที่เลยค่ะ
มีผู้จัดการที่ดีคอยดูแลเรื่องเอกสารติดต่อเอกสารราชการอะไรให้ทุกอย่าง
คือต้องตุนอ่ะจริงๆเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้แค่มีตัวคอลลาเจนอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
เขายังมีอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องเล็บผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อเราขอเอาวันนี้ก่อนทุกคน